พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านพันโทดรสินทบแก้วพิจิตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครปฐมเขตหนึ่งที่ท่านจะมาร่วมให้กำลังใจกับพวกเราในการปฏิบัติหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจจิตอาสาในวันนี้นะครับ การร่วมแรงร่วมใจของพวกเราในวันนี้นะครับ จะเป็นการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ในส่วนของบริเวณคันคลองนะครับ หมู่ที่สองและหมู่ที่หกก็เห็นภาพวันนี้แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับ เราเป็นเพียงประชาชนตัวเล็กๆนะครับ เรามีโอกาสได้ถวายงานนะครับ ได้ ทำเพื่อชุมชนนะครับ เพื่อบ้านนครปฐมของเรา เราจะเห็นว่าคลองชลประทานนี้เป็นคลองสายหลักที่สำคัญ เป็นคลองที่ลำเลียงน้ำดิบส่งไปกรองเพื่อสำหรับพวกเราใช้ในการอุปโภคบริโภค
ผมก็ดีใจนะโครงการนี้ที่ทำให้กับตำบลได้เจริญนะครับ ผมก็ขอแสดงความดีกับท่านพันโทดรสินทบแก้วพิจิตรนะครับ เป็นสมาชิกเทศบาลเขตหนึ่งสสนะครับ จริงๆแล้ว ร่วมกันไปพัฒนาด้วยกัน ผมว่าดีครับ ชาวบ้านก็ได้เห็นว่าโอ้ ตำบลนครปฐมเทศบาลเมืองนครปฐมร่วม กับท่านสสเขตหนึ่ง กิจกรรมพัฒนาตำบล เทศบาลเมืองนครปฐมให้เจริญนะครับ ผมก็ ขอบคุณท่านที่ปรึกษา เทศมนตรีเมืองนครปฐมท่านกำนันสมหวังโรจน์เอกจิตนะครับ ที่ให้สถานที่ เปิดโครงการนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ
นะครับตอนนี้นะก็จะมีกรอบของจิตอาสาที่เขาแบ่ง แบ่งประเภทเป็นสามประเภทก็คือจิตอาสาพัฒนาจิตอาสาเฉพาะกิจแล้วก็จิตอาสาภัยพิบัตินะครับจิตอาสาพัฒนาเนี่ยก็คือทำประมาณนี้ลักษณะนี้
อย่างเราเนี่ยนะ
ครับมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบคูคลองพวกนี้ครับแล้วก็จะเฉพาะกิจก็พวก มีเฉพาะกิจเช่นพระราชทานภัยบัตรแล้วก็นำคนไปช่วยอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นการจราจรอะไรที่ช่วยเหลือได้ดูแลพี่น้องประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างนี้เป็นต้นครับแล้วก็ภัยพิบัติตอนนี้ก็ หน้าฝนอุทกภัยก็ต้องมาแล้ว
พอได้พอได้
นะครับครับขอได้ครับ
ที่เนี่ยปัญหาเยอะเดี๋ยวไงประสานกับท่านกำนันจุกกับท่านนายกเลย
เราจิตอาสาก็มาร่วมกัน ครับครับยินดีครับ
เป็นขาประจำเลย จองได้จอง <laughs>
ครับ
เพื่อมี มีอยากได้กำลังพลทหารมาช่วยเหลือชาวบ้านอะไรเนี่ย
แต่แต่ไม่เยอะมากครับ ก็เลยปัญหาที่ไหนที่มีอยากจะให้ทหารเข้าไปช่วย
ก็หลังจากพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ถนนเลียบคลองชลประทานนะครับหมู่สองตำบลนครปฐมภายในเขตเทศบาลเมือง นครปฐมนะครับซึ่งมีระยะความยาวก็เป็นกิโลเหมือนกันนะครับเราก็มานั่งรับประทานอาหารแล้วก็รับทราบปัญหาต่างๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเทศบาลเมืองนครปฐมนะครับที่สนับสนุนกำลังพลตลอดจนเครื่องไม้เครื่องมือในการปรับภูมิทัศน์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผบ.กองเรือนจำมทบสิบเอ็ดด้วยนะครับที่ นำกำลังพลจิตอาสามาร่วมพัฒนาพื้นที่ ให้ ความเป็นอยู่กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนครปฐมให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ทราบภารกิจว่า ภาระหน้าที่ของจิตอาสามีอะไรบ้างต่อไปถ้าหากพี่น้องประชาชนในเขต เทศบาลเมืองนครปฐมมีความเดือดร้อนทุกข์ใจยังไงก็อาจจะต้องขอความกรุณาท่านผบ.ให้ช่วย อำนวยความสะดวกอีกครั้งนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านรวมทั้งท่านปลัดท่านที่ปรึกษานายก ตลอดจนท่านผู้ชำนาญการสสท่านนายกท่านรองนายกแล้วก็สทและก็พี่ๆทุกท่านในเขตเทศบาลเมืองนะครับที่อำนวยความสะดวกและก็มาร่วมแรงร่วมใจกันในการพัฒนา ถนนในพื้นที่นะครับจนเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วย